สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online วันนี้เรามาที่ NADMO กันนะครับ วันนี้อัปเดตเรียบร้อยนะครับ วันที่ แปด เมษายนนะครับเป็นการอัปเดตที่มีเรื่องราวว้าวๆด้วยนะครับ อันดับแรกเลยไม่ต้องรีรอนะครับ กดตัว E เช็คอีเวนต์นิดหนึ่งอีเวนต์ก่อนเนี่ยคือรับไข่ร้อยวันอีเวนต์วันนี้นะครับ Dungeon Master นะครับ รับเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนะครับ จะได้ Dungeon Master Seal Select Box ในนี้หน้าตาเหมือนคุ้นๆว่าเป็นแพ็กเกจซีลนะครับ เดี๋ยวขอเปิดมาก่อนว่าจะได้อะไร ป้าบ โอ้ แพ็กเกจซีลคือมันเป็นซีลอีเวนต์มาใหม่ แต่ให้มาครบเซต นั่นหมายความว่า กล่องแรกคือเซตละ สามร้อย ถ้าเราเก็บได้ สิบ กล่องเราจะได้ซีล สามพัน ทุกอันนะครับ อันนี้ไม่ใช่แพ็กเกจซีลที่จะได้ซีลทองนะ เป็นแพ็กเกจซีลอีเวนต์นะครับ เปิดเข้ามาดูจะสังเกตว่ามีซีล เอช พี ใหม่อัพเข้ามานะครับ บวก เอช พี สามร้อย บวก ดี เอส สามร้อย บวก เอ ที สามร้อย ผมเบาเสียงนิดนึงบวก เอ ที สามร้อย Hit Rate สามร้อย ทุกอย่าง สามร้อย หมดเลย เป็นซีลใหม่ ทีนี้เราลองเปิดดูนะครับ มีใหม่จริงไหมเนี่ย เปิดมาล่างสุด อ่า นี่ครับ เป็น Dungeon Master เอช พี Seal เราต้องเก็บรวบรวมให้ได้ สิบ กล่อง เราจะได้ซีลเต็มนะครับ สิบ กล่องก็หมายความว่าวันนี้ได้ สอง กล่องแล้วนะครับ วันที่พรุ่งนี้ได้การ์ดเปิด วันอีกวันหนึ่งวันที่ สิบ สาม กล่อง สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบ ครบ สิบ กล่องพอดี โอเค ได้ทุกซีล สามพัน ใบทุกซีล แต่ขอให้รับให้หมดนะครับ เนี่ยพลาดไม่ได้คือวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สิบสี่ เราจะได้ซีลอีเวนต์ครบทุกซีลอย่างละ สามพัน ใบนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ อีเวนต์แรกผ่านไปนะครับ อีเวนต์ที่สอง ไม่ใช่อีเวนต์หรอก เป็นระบบนะครับ ผมขออ้างอิงจากในเว็บเกมคิงนิดหนึ่งนะครับเป็นระบบใหม่นะครับ ก้าวข้ามระดับ เจ็ด หรือ Digimon Break Do นะครับ อ่ะ ผมขอแปลนิดหน่อยนะครับ อันเนี้ยเคยทำในเกาหลีแล้วครับ คือเราจะทำก้าวข้ามระดับ เจ็ด หรือไอ้นี่ได้เนี่ย เราก็ต้องอัพดิจิมอน ดิจิโคนเราให้เป็นระดับ หก ก่อน แล้วก็ดิจิโคนเราจะต้องบวก เจ็ดสิบห้าทับเจ็ดสิบห้า คือโคนทุกค่าแล้วนะครับ ถึงจะมาสามารถเพิ่มขีดจำกัดทีเนี้ยมันเป็นการสุ่มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูนะ มันจะสามารถเพิ่มได้ สี่สิบ ครั้งนะครับ มีล้มเหลวบ้าง มีสำเร็จบ้าง ปะปนกันไป การกดแต่ละครั้งจะใช้เงินที แล้วก็สามารถใช้ไอเทมรีเซ็ตได้ คุณสามารถ ได้วัตถุดิบเมื่อเคลียร์ dungeon แสดงว่า dungeon บาง dungeon อะ drop นะ วัตถุดิบก็จะมี Data Format ได้ก็คือน่าจะ reset แล้วก็ Option ได้ Option ได้นี่น่าจะเป็นการเปลี่ยน Option นะครับ ก็จะมี dungeon อะไรบ้าง มี Royal Base ยาก ซูซา Kaiser Base ใน map ใหม่ เนี่ยจะมี map ประมาณนี้ Market Digimon Kaiser แต่ที่ง่ายๆก็คือ Royal Base ยากอะ drop แน่นอน ทีนี้เราไปลองดูกันว่ามันทำยังไงนะ คือ ก้าวข้ามระดับเจ็ดอ่ะมันเพิ่งมาใช่ไหมแล้วมันก็เป็นระบบที่แบบเราไม่คุ้นเคย ประสบความสำเร็จสถิติไม่เพียงแต่จะเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่บางสถิติ จะลดลงด้วยต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับสามบรรทัดบน ระบุค่าสถิติเพิ่มขึ้นเมื่อประสบความสำเร็จ นี่หนึ่ง สอง สามนี่สามบรรทัดบนนะครับ ส่วนสองบรรทัดล่างจะลดลงนะครับฉะนั้นเราก็ต้อง เอา option ที่เราไม่ใช้อ่ะให้มันลดลงแล้วเอา option ที่เราจะใช้อ่ะให้มันเพิ่มขึ้นดังตัวอย่างเลยตัวอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะกาจิมันเป็นไวรัสมืดไม่ใช่หรอแต่ว่าโจมตีแสงแสงเนี่ยไปเพิ่มขึ้นเฉยมันจะใช้ได้มันจะได้ใช้เหรอเนี่ย เนี่ยอย่างอันเนี้ยผมก็ว่า option มันไม่เกี่ยวใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยน option มันให้มันให้มันได้ใช้ก็ต้องเป็น dark damage หรือเปล่าแต่ไปลด dark damage เฉยๆเพราะว่าตัวกาจิเป็นความมืดไงแล้วทำครบปุ๊บจะได้ออร่าระดับเจ็ดนะครับจะมีเอฟเฟกต์ปรากฏขึ้นอ่ะตัวเนี้ยผมมีตัวหนึ่งละผมลองแปลงร่างเลยซูซาชิน ปึ๊บ ดิจิมอนเบรกโดเมนูนี้เลย ปั๊บเราเลือกตัวนี้มา อ่าสามารถทำได้ก้าวข้ามเรียบร้อยติ๊กถูกหมดโอเคทำได้ทีนี้มุมซ้ายล่าง มันสุ่มให้มาหรอมันเป็นเหล็กอ่ะเป็น ลมอ่ะและเป็นมืด เนี่ยมันมันเป็น stat ที่เราไม่ใช้อ่ะส่วน light damage คือ stat ที่เราจะใช้ดันไม่ดันเป็นสถิติที่ลด ฉะนั้นผมว่ามันก็ไม่ควรจะบวกไหม มันก็ต้อง เปลี่ยน option เนี่ยเราต้องใช้ item นี้ ในการ เหมือนทอยลูกเต๋าอ่ะ dice เหมือนทอยลูกเต๋าอ่ะให้ค่ามัน มันกิ้งใหม่อ่ะ อ่าแล้วเรามีไหมอ่ะ ไม่มี นี่แหละ นะครับ item นี้นี่แหละเราต้องไปหานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะ มาบวกได้เลยคือถ้าใครกดมาครั้งแรกปุ๊บเนี่ยแล้วมันสุ่มได้ดีเลยก็เรากดต่อไปเลยถูกไหมกดสุ่มไปเลยแต่ตอนนี้เราดูแล้วว่ามันมันไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนก่อนปะเพราะถ้าเรากดไปสุ่มไปปุ๊บเสียตังค์ฟรีไง อ่ะทีนี้เราก็ย้อนดูไปเมื่อกี้บอกแล้วว่านะ item เนี่ย ไอ้ไดไดอะไรเนี่ยเบรกโด option ไดเนี่ยมัน drop จากดันพวกนี้แหละ อ่าไม่แน่ใจว่าขายได้ไหมอาจจะขายได้ก็ได้นะครับอาจจะมีมันมันมันมีขายได้แล้วเพื่อนบอกมา มันมีแบบขายได้ด้วยแล้วก็แบบยึดติดด้วยนะครับก็ต้องไปลงดันพวกนี้ แล้วก็ไป drop มานะครับระดับ เจ็ด อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าถ้ามันได้ stat ดีๆ อย่างเช่น เอ ที เนี่ยโอ้โห เอ่อคนนี้เห็นไหมถ้าเพื่อนๆเห็นนะ เอ ที เนี่ยเพิ่มมา หกร้อย เพิ่มมา สามร้อย เอ ที เก้าร้อย เลยนะ ส่วนแสง damage เพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห แปดเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยเนี่ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะ เราต้องสุ่มเหมือนเหมือนสุ่ม option ประดับเลยนะครับอันนี้เป็นการก้าวข้ามระดับ เจ็ด ยังไงก็ต้องทำแหละ เพราะว่ามันดีนะระบบแบบนี้มีอีกนะครับ season pass เปลี่ยน season เรียบร้อยแล้วนะครับ season ที่ เจ็ด แล้วนะ season pass season ที่ เจ็ด เช็คของรางวัลนิดนึง ส่วนใหญ่ของดีๆ จะอยู่ที่รางวัลเลเวล สามสิบ จะได้ดิจิไวเลเวลหนึ่งมาฟรีๆ ก็คือ D Arc มีโอกาสทำ D Arc อีกแล้วนะครับ มี Vampire Damage Skin อุ้ย Damage Skin ดีนะ อันนี้ใส่ฟรีได้นะเนี่ย เนี่ยมี Damage Skin ใหม่ๆ ใส่ฟรีได้ แล้วก็มีตั๋วนู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ season pass มาใหม่ก็ เติมได้นะครับ season pass เป็น season ที่เราจะต้องเติมนี่ เติม ถ้าเราเติม super premium ไปเลยเราก็จะได้ของรางวัลทุกช่องนะครับ อ่ะ สรุปนิดนึงเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวงงนะครับ ก็คือ season pass อ่ะ เพิ่มไอเทม โดยหลักๆแล้วอ่ะ มินจะมีอยู่ สองไอเทมที่เพิ่มเข้ามา ปึ๊บ อ่ะ ไอเทมแรกก็คือตั๋ว season pass เองที่จะได้ฟรีมาจาก super premium นะครับ แล้วก็ไอเทมที่ สอง คือไอเทมโทเค็น ก็จะได้ฟรีจาก ทุก season เลยทุก ละอ่าไม่ต้องไม่ใช่แค่ซูเปอร์ของฟรีก็ได้ ระดับกลางก็ได้ super premium ก็ได้นะครับ ซึ่งโทเค็นก็เอามาแลกตรงนี้เนี่ยเอามาแลกเป็น เนี่ย เราจะต้องใช้เหรียญโทเค็นมาแลกเป็นของตรงนี้ก่อน Ticket Event Seal นี่ไง ก็เอามาแลก seal เก่าๆได้นะครับ ได้ครั้งละ หกสิบ ใบเลยนะครับ น่าจะโอ้โหตั้งแต่ยุคสมัยไหนเนี่ย seal เก่าๆนะครับ ครบรอบ สิบสอง ปีเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็มาแลกได้นะครับ seal สิบ ปีก็มีให้แลกนะ โอ้โห seal เก่าย้อนไปไกลมากนะครับโอเค มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เอ็น พี ซี นี้น่าจะอยู่ยาวๆนะ แล้วก็มีแลกฉายาด้วยนะครับ อ่ะ มีแลกไอเทมด้วย เอ็กซ์ เอ ไอ มีออร่าใหม่ที่มี stat EXP มีอย่างเงี้ย มีความสำเร็จ เอามาแลกได้นะครับ ส่วนอีเวนต์หรอ อีเวนต์มี Vampire Seal นะ บวก บี แอล นะครับ Vampire Seal โอ้โห Vampiric Vampire เหรอ Vampire อีก Vampiric Seal บี แอล ส่วน season pass ตั๋ว ต้องเอามาสุ่มกาชา นะครับ สุ่มกาชา ใช่ไหม นี่แหละ เอามาสุ่มกาชาของ season pass เองนะครับ จะได้โอ้อุปกรณ์สกัด แล้วก็ตัวแทนของ สาม เอส บวก เอาไปฟิวชั่นนะครับ ตัวแทนของ สาม เอส เอาไปฟิวชั่น มีกล่องสุ่มตัว กล่องสุ่ม อันนี้กล่องสุ่มตัว แล้วก็กล่องสุ่มประดับที่เคยมีอีเวนต์ก่อนหน้านี้ แล้วก็มีโค้ดข้าวนะครับ แต่เขาย้ำไว้ว่าโค้ดข้าวเนี่ยจะไม่สามารถไปรวมเข้าด้วยกันได้นะครับ ส่วนกล่องสุ่มก็เป็นกล่องสุ่มของอีเวนต์เก่าๆเนี่ยครับอีเวนต์เก่า อีเวนต์ที่มาบ่อยๆอ่ะกล่องสุ่มสองเนี่ยเออก็เป็นอีเวนต์เก่าๆนะครับอ่ะทีเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ season pass ซีซั่นที่ เจ็ด แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับที่ผมสังเกตว่าอัปเดตมาแล้วดีสำหรับคนไทยนะ ก็คือการพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ได้ทุกช่องเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องปกติช่องตะโกนหรือช่องกิลก็ตามนะครับ คือการพิมพ์ภาษาไทยอ่ะมันมีมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าอาจจะมีไม่ครบ และ patch เนี้ยรู้สึกว่าสังเกตได้ว่ามันจะพิมพ์ได้ครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโครงการพิมพ์ตามช่องต่างๆ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยในกิลเนี่ยน่าจะสะดวกมากขึ้นสำหรับคนไทยนะ จะได้ไม่ต้องแปลภาษาคาราโอเกะเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะกันไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันเนี้ยดีเนี่ยอันนี้ดี บอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟ NADMO ก็ยังต้องต่อ วี พี เอ็น ในการเล่นอยู่นะสำหรับใครที่สนใจก็มาเล่นในใน NADMO เนี่ยก็ต้องต่อ วี พี เอ็น มานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าการเล่นก็ระบบค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับก็เข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่เล่น NADMO นะครับ วันนี้สำหรับช่องผมนะครับ Shinee Detective ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ